สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง ลาหายไปหลายมื้อบ่ได้มาสวนจักเทื่อ บุญเด้บ่ได้มา แต่ตี๋เล็กอาจสิได้มานะคะ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาสวน สวนอยู่ไสนั่นก็สวนอยู่ชุมพลนะคะ อยู่บ้านตี๋เล็กนะคะ
นำถนน
วุ้นสิพาไปชมสวน
เออ
วุ้นสิพาไปชมสวนต้นยาง
บ่
ต้นยางที่วุ้นปลูกไว้ ว่ามันพัฒนาการถึงไสแล้วเนาะพี่น้อง
กูบอกแล้วว่าทางมันสุดยอด
ทางก็ยาก
แต่ว่าเอาบ่อยู่ ทางจะมีเอา
พู้น ป่ายางที่วุ้นปลูกก็อยู่พู้น บรรยากาศดีคัก ติดลมนี่ หม่องนี้ล่ะ หม่องเฮาสิติดลม นี่ล่ะ ติดอยู่นี่เบิดบุญเลยเด้ เอาล่ะพี่น้อง สิไปสวน แต่สภาพทางบ่อำนวย ขุดจ้า ขุด ตีนแม่นบ่ล่ะ หาติดอยู่นี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด พ่อประคุณรุนช่องพระรอดช่องสิงคโปร์ของน้อง เจ้าช่างขยันซะเหลือเกิน บ่ได้ขยันดอกพี่น้อง เบิ่งทางเขาเจ้าเฮ็ดสะพานใหม่ งานนี้มีลุ้นพี่น้อง วุ้นบ่จูงเด้อ วุ้นบ่ซอยเด้อ สิโกกวมร่องแบบใด หม่องเจ้าของขุดน่ะนะ เอาลองเบิ่ง สิมาสวนแต่ละเทื่อก็จะแม่นลำบากพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งพี่น้อง <laughs> เอาตี๋พ่อเบิ่ง
โฉนดที่ดินอยู่นี่ครับ
<laughs> นี่พี่น้อง
แต่ว่าล้อมฮั้วไว้พี้ครับ
<laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อ
มันต้องล้อมไปนี่
ติ แต่ว่าแม่นที่เฮาดอก แต่เห็นแล้วก็อยากหัวซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ว่าเพิ่นดอก แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเอา เพิ่นบ่ได้ไปกินของเฮา เพิ่นกินที่หลวง
มันฝังเจ้าของบ่ได้ดอก
ตี๋เล็กว่าเอาไปหยัง มันฝังเจ้าของบ่ได้ บ่ว่าแต่หยังเด้ แต่ข่อยก็บ่อยากได้เด้พี่น้อง จักสิเอาไปหยัง นี่ แล้วบัดนี้รถขี่มานี่มันแคบนี่ เห็นบ่ สิเลี้ยวสิหยังก็ยาก เพราะว่าเพิ่นฝังเกินไปนะ นั่นช่วงพู้น หม่องช่วงโค้งพู้น ทางใหญ่ มานี่แคบลง แคบลง บัดมาเห็นเนาะ มื้อนั้นเนาะ เบิ่ง เฮ็ดตอม่ออยู่อันแดนก็ได้ ผู้ฝังเสาแหม โอ้ยเนาะ จักสิเอาไปหยัง ผู้ขาคือซ่างบ่อยากได้แท้ ของมื้อนี้ เท่าที่วุ้นเห็นเด้อพี่น้อง อันนี้เกิดจากเรื่องจริงเลย เท่าที่เห็นอามูโซยาเอาที่ดินเขาน้อยๆ แน่ๆ นั่น ทั้งๆ ที่บ่แม่นของเจ้าของ เห็นแต่เขาเอาไปเผาอยู่เมรุพู้นเด้ บ่เห็นเขาเอามาฝังอยู่นี่จักเทื่อ <laughs> อิ๊ว เว้าแล้วก็ให้หัวแหน่เถาะ บ่เห็นว่าเขาสิเอามาฝังไว้หม่องจั่งซี้เด้ หม่องเถียงเอาน้อยๆ แน่ๆ นี่แหม มันจักสิเอาไปหยัง ผู้ข้าจะแม่นบ่อยากได้ซะ บัดนี้พอแต่ฝังเสาแม่นบ่ บัดนี้มันก็แคบบัดนี้ โอ้ มีคนมาขุดซอยแล้ว <laughs> เอิ้นเซียนปอบมา เร็วๆ มายู้รถ <laughs> อัศวินขี่ม้าขาวมาแล้วว่าซั่นว่า มาเฮ็ดทางให้เขาใหม่ มาขุดให้เขาบักอย่างดี
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
<laughs> โอ้ เอา วุ้นบ่อยากเสี่ยงเด้
มึงต้องขี่เตลิดไปก่อนนะ
มันบ่เตลิดดอก มันสิหักเจ้าเถาะเบิ่งโลด
มึงขี่เตลิดไปก่อนแล้วมึงจั่งมาทางนี้
เออ ก็สิเตลิดนั่นนะ มันเลี้ยวเลยบ่ได้หรอก
จักแล้ว คู่เทื่อเห็นเลี้ยวเนาะ เอาพี่น้องลุ้น
เอาละนะครับพี่น้อง
ก่อนสิได้ฮอดนา มันสิฮอดไสก่อนนี่ เอาเหยียบคันเร่ง หนึ่ง สอง สาม เหยียบ โอ้ โอ้ย ชิบหายเบิด ตาย สิขับแบบนี้ ตาย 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 บ่ยั้งดอกรถ ชิบหายเบิด โดดไปปันกบเอาโลด มาเหลือใจเด้ เบิ่งติล่ะ
เอาขี้ดินอันนี้มาใส่เนาะ แต่มาบ้านมาบ่ได้ดอก
ถ้าบ่มันสิไปป้องนี่ เป็นไดมันโช้คหักละวะ เจ้าของคือโหดร้ายแท้ติ นี่ ว่าแม่นสิ
ฮะ
ว่าแม่นรถสิฮ้างสิพังเบิดพี่น้อง
บ่ฮ้างดอก ฮ้างไปเลย
เฮ้ย แบบนี้บ่เชื่อดอก ไปจ้า ไปเบิ่งสวนกันจ้า นี่ เว้าเรื่องอันนั้นบ่ทันได้จบพี่น้อง เว้าเรื่องนี้ต่อ นี่พี่น้องเบิ่งง่ายูคาพี่น้อง <laughs> จักหน่อยกะตี๋เล็กกะจัดการอีกเด้นี่ ที่หลวงเด้พี่น้อง แต่ว่าหังจักอยากได้หยังคักแน่แท้บุนั่น หักแล้วเห็นบ่นั่น <laughs> ตี๋เล็กตัดไปหลายต้นแล้วเด้ เพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นทางถนนหนทางอะแหม เขาเฮ็ดไว้ให้แล่นน่ะแหม จักสิมาอยากได้หยังคักแน่แท้พี่น้องเอ้ย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน อย่าไปหาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ อยากได้ไปปลูกอยู่ที่เจ้าของ ที่สาธารณะนี่มันเกะกะเขาจราจร เขาขี่นี่มันหุรถนี่ ให้ปลูกอยู่ในฮั้วเจ้าของนี่ จากที่สิมาเบิ่งสวน บ่ได้เบิ่งดอกสวน มาปล่อยมาหว่าน ผู้ปล่อยเขาเจ้าปลูกใหม่ ตาย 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 บ่ไหว
ปลูกเลยครับ ปลูกเลย ปลูกกลางถนนเลยครับ
เดี๋ยวตี๋เล็กมาจัดการให้ ตี๋เล็กลาวฟันแล้วลาวบ่ได้เอาไปเด้พี่น้อง ลาวโยนถิ่มนำหมู่นี้แหละ ลาวก็โยนไว้แดนพี้ล่ะ เดี๋ยวพอเจ้าบ่ฮู้เขาเจ้าสิว่ามาตัดไส้ของเขาเจ้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตี๋นี่ตัดอีหลี แต่มันตัดแต่หม่องมันซน แล้วก็บ่เอานำ เสียบไว้นำฮั้วนำสวนเขาเจ้าแล้วบ่เอา ธุรกิจหลายแท้น้อ ถึงแล้วจ้า ป่ายางของฉัน วิวมันสวยมากทุกคน พามาเบิ่งทุ่งนา อุ้ย ตะเว็นมันส่องแหม มันถืกเมฆบังแล้วมันก็แสงสะท้อนแหม
โอ้ งามแท้วะ หญ้าเด้
นี่จ้า ป่ายางเฮา เป็นตารอดบ่น้อ คือเขียวตึบแท้ บ่แม่นใบมันเด้พี่น้อง หญ้า เอาต้นกล้วยมาปลูกมันสิเป็นหยังบ่ ฮะ เอาต้นกล้วยมาปลูกแซม
เป็น
เป็นหยัง
หญ้าทหาร
ฮะ
หญ้าทหาร เอาให้มันใหญ่จักหน่อย
ว้าว ข้าวเฮาก็งาม งามหยังนี่ งามหญ้าบ่ ข้าวคือหญ้าติ
ข้าว
หม่องนี้มันคือเหลืองว่ะ หม่องลอกติ หม่องเหลืองๆ นี่ ต้องซื้ออันนั้นมาหว่าน ฮอดแล้วจ้า ป่ายางนา ตี๋เล็กแม่นเกือบเหยียบ ผู้ใดว่าบ่โป่ง โป่งอยู่ กำลังแตก นี่ล่ะผีบ้า อีก 7 ปีข้างหน้า เขาจั่งสิเซาว่าผีบ้า ถ้ามันได้ผลพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เขาว่าเฮาบ้า เฮาก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ แต่หลังจาก 7 ปีผ่านไป ฉันไม่ได้บ้านะทุกคน โอเคพี่น้อง คลิปนี้กะเว้านัวหัวม่วน สาระบ่ต้อง อย่าถามหาสาระ ช่องนี้บ่มีสาระนะคะ พืชผลผลิตของเฮาก็
สวยงาม สวยงาม
สดชื่นก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเกิดมาก็บ่เคยเห็น บ่ได้สร้างได้แปลงอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ นี่เป็นผลงานชิ้นแรกนะคะ แต่ก็ผลงานชิ้นโบแดงก็ปลูกยูคาให้อีแม่ได้ผล อันนี้ก็มาปลูกของเจ้าของนะคะ ซึ่งสามีผู้ข้านี่รักป่ารักเขา แต่ไม่รักเราเลย เฮาบ่ได้ต้องหดแล้วเนาะ ตี๋แม่นนะ ฮะตี๋
บ่ เซาหดแล้ว
บ่ โอเคค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าฟ้าวหัวหน้าเว้า
พี่มาเบิ่งนี่แตก
ไส
นี่มันแตกขึ้นไหม นี่
อ๋อ เนี่ย เอามีหยังอีก สิบอกเพิ่น
ก็คือตอนนี้มันเป็นใบอ่อน
นี่
นี่ พอมันแตกออกมานี่ใบอ่อนมันนี่ แมงมันกิน
แมงกิน
นี่ที่มันหายไปนี่
ต้นยูคาอีแม่ก็เป็น หายเบิดเลย แล้วตาอังเอายาหยัง เอายาโพลีดานไปฉีด
เขาก็ฉีดแล้วได้รอบนึงนี่ ยังกิน
แล้วมันก็เลยเซา พอมันแก่โตไปมันก็หาย ปิดคลิปได้ยัง
ได้ ได้ ได้
ไปแล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ
รอดแล้ว รอดตายแล้ว